สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JK เกษตรฟาร์มครับคลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมครับมาชม ผลงานหมูทองครับดูกันให้โครงสร้างครับตัวนี้ นี่ครับสวยมากครับตัวนี้ลำตัวโครงสร้างได้ครับหูเหมือนพ่อมากครับ ทำไมถึงเป็นสีขาวอย่างนี้ครับเพราะว่าแม่ของเขาเป็นสีขาวครับไม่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 ติดโบ๊ทครับตัวนี้ ก็เลยลูกออกมาแบบแบบนี้ครับ แต่ว่าโครงสร้างนี่สวยมากครับ สวยสวยมากครับดูครับ ดูการยืนเหมือนเหมือนพ่อเขามากครับ เหมือนหมูทองมากครับตัวนี้ นี่ครับ ตามผลงานครับ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ดูเจ้าหมูทองครับ ผมก็จะตามผลงานให้ท่านผู้ชมครับ ได้ชมเอาไปวิเคราะห์ข้อมูลครับ ว่าการพัฒนาสายพันธุ์วัวครับ นี่ครับ พัฒนาสายพันธุ์วัว วัวพื้นบ้านครับวัวพื้นบ้านแล้วก็ค่อยๆ ปรับ พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ ดูครับ สวยมากครับตัวนี้ การให้ลูกก็เป็นวัวพื้นบ้านครับวัวพื้นบ้านการจ่ายลูกออกมาครับดูครับ นี่ครับ ดูครับโอ้หน้าเหมือนพ่อมากครับ อืม ดูครับแข้งขา ตรงมากครับดูครับ เป็นเพศเมียนะครับ เพศเมีย นี่นี่คอกนี้มีแต่เพศเมียครับไม่ไม่มีเพศผู้นะครับ ดูครับ การให้ลูกหมูทองครับ นี่ครับผลงานติดตามครับ เพื่อนท่านใดที่ สนใจครับ สอบถามกันเข้ามาได้ครับ ทักถามกันเข้ามาได้ครับ ผลงานลูกหมูทองครับเดี๋ยวเอาไปพัฒนาต่อยอดครับ พัฒนาต่อยอดได้สบายๆเลยครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง JK เกษตรฟาร์มครับ กดกระดิ่งครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆครับ ผมจะอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมทุกวันเลยนะครับ จากคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ